สวัสดีครับผมตรวจผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับเลขสามตัวบนออก สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า เลขสองตัวล่างออก สาม เก้า สาม เก้า สาม เก้า ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับเลขสามตัวบนออก สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า เลขสองตัวล่างออก สาม เก้า สาม เก้า สาม เก้า ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับเลขสามตัวบนออก สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า เลขสองตัวล่างออก สาม เก้า สาม เก้า สาม เก้า ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับเลขสามตัวบนออก สอง ห้า ห้า สอง ห้า ห้า เลขสองตัวล่างออก สาม เก้า สาม เก้า สาม เก้า ครับขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยมาเลย์ประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนครับเลขสามตัวบนออก